ครับเพื่อนๆก็สวัสดีครับผมใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะช่องไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ FC นะครับครับเพื่อนๆวันนี้เป็นรายการใหม่นะครับเป็นรายการแบ่งกันไปนะครับตอนแรกนะสำหรับตอนนี้มี5องค์นะครับวันนี้ ราคา100บาททุกองค์นะครับรวมส่งนะ ใครสนใจก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับเป็น ลิงก์แฟนเพจไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ FC นะครับตอนนี้มีช่องทางการติดต่อช่องทางเดียวนะครับก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนะสำหรับถ้ามีช่องทางการติดต่อทางอื่นเนี่ยผมจะรีบแจ้งให้เพื่อนทราบนะครับรายการนี้จะมาทุกวันนะครับเวลาประมาณ6 โมงนะ ก็เป็นรายการแบ่งกันนะครับก็จะได้รู้ราคาคร่าวๆที่ผม ซื้อขายด้วยนะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการ รู้ทราบราคาของพระองค์นั้นๆนะ แต่ว่าก็ใช้อิงเป็นมาตรฐานไม่ได้นะครับเพราะว่าผมมาแบ่งเพื่อนๆนะ ราคาจริงก็อาจจะสูงกว่านี้นะครับเพื่อนๆก็ควรศึกษาให้ดีนะครับแต่วันนี้ก็มาแบ่งเป็นราคาที่แบ่งปันแล้วกันนะใครพอมีมุมไปออกต่อได้ก็เอามาแบ่งไปนะครับเพราะว่าผมบางองค์เนี่ยก็ไม่ทราบราคานะครับว่าเขาเล่นหากันเท่าไหร่นะเรามาเริ่มกันเลยนะครับวันนี้อาจจะยาวสักเล็กน้อยนะครับแต่ว่าถ้าเป็น รายการนี้ตอนอื่นๆตอนต่อไปเนี่ยก็จะทำไม่เกิน2 นาทีนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ องค์แรกนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับ เป็นเหรียญกระไลเงินนะปี ด้านหลังเนี่ยเขียนว่าครบ100 ปีนะครับ2430ถึง2530นะแต่อายุเหรียญเนี่ยจะราวประมาณปี2530กว่าขึ้นมานะครับแบบนี้นะใครดูชอบดูใช่ก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับจะมีเป็นเนื้อทองแดงกับกระไลเงินนะครับสวยงามแบบนี้นะครับองค์ละ100 บาทรวมส่งนะ2 องค์150นะครับ แบบนี้นะครับโอเคนะครับเพื่อนๆสนใจติดต่อมานะครับ สวยๆนะแกสวยๆแบบนี้นะครับ องค์ต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะแบบนี้นะครับไม่ทันนะครับแต่สวยงามนะการแกะสวยงามมากนะครับแบบนี้เห็นไหมดวงตาเป็นเม็ดเล็กคมชัดนะครับ100 บาทรวมส่งนะครับรวมส่ง จะมาทุกวันนะสำหรับรายการแบบนี้นะครับจะได้ทราบราคากันเบื้องต้นด้วยนะแต่ว่าก็ใช้อิงเป็นมาตรฐานไม่ได้นะอย่างที่บอกไปนะครับ เพราะว่าผมมาแบ่งนะครับมาแบ่งก็ คร่าวๆแล้วกันนะครับแบบนี้นะ100 บาทนะครับรวมส่งนะ สนใจลองติดต่อมานะครับและนี่ครับเหรียญ วัดพระปางนะครับปี36หลวงพ่อศรีนะด้านหลังเนี่ยเป็นหลวงพ่อเพนะครับ สวยงามมากครับเนี่ยนะ ผิวยังลุงๆม่วงๆนะครับ100รวมส่งเท่านั้นนะครับนะแกสวยงามมากนะ ใครสนใจก็ลองติดต่อมาได้นะครับเพื่อนๆ100 บาทนะครับ ก็ติดต่อมาเลยนะครับ นี่ครับ ก็ยังมีความสวยสดงดงามอยู่เลยนะ แท้นะครับดูง่ายนะ แบบนี้นะครับ สนใจก็ลองติดต่อมานะครับแบบนี้ โอเคนะครับ นี่ครับ องค์ต่อมานะครับ นี่ครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ เหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ แบบนี้นะสวยงามมากครับ100 บาทเท่านั้นนะครับ แบบนี้ หลวงทรงนะครับใครสนใจก็ติดต่อมาที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ ทุกครั้งการซื้อขายผมจะถ่ายภาพพระคู่กับบัญชีทุกครั้งนะครับ ก็จะไม่ทักท่านไปก่อนนะท่านทักมานะครับ ทางช่องทางแฟนเพจนะครับ ก็ฝากเข้าไปกดไลค์กดติดตามด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นรายการใหม่ครับ ตอนใหม่นะครับ เป็นรายการแบ่งกันไปตอนแรกนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะ ครับผมเพื่อนๆวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ